มาติดตามข่าวเที่ยงในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้นี่โหดจริงๆดูสิฆ่าโหดแทงพรุน40แผลแล้วหมกศพคาห้องเช่าตอนนี้เนี่ยนะคะตำรวจที่นครสวรรค์กำลังเร่งล่าตัวคนร้ายที่ก่อเหตุอยู่ค่ะคุณผู้ชม แล้วเดี๋ยวต้องไปดูนะว่าปมการก่อเหตุมันมาจากเรื่องอะไรกันแน่ตำรวจสภ.หนองปลิงที่นครสวรรค์เนี่ยนะคะก็ไปตรวจสอบมีผู้ชายเสียชีวิตอยู่ในห้องเช่าที่ซอยหนองปลิงรวมใจอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ ตั้งแต่ช่วง 10 โมงเมื่อวานจุดที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะก็เป็นห้องเช่าชั้นเดียวประตูก็ไม่ได้ล็อกแล้วกลิ่นเนี่ยโห ขออภัยคุณผู้ชมคือมันออกมาด้านนอกแล้วอะพอเข้าไปดูข้างในก็เจอศพของนายปารุธทองคำหรือว่านายเอิร์ธอายุ 27 ปีสภาพคือใส่แค่บ็อกเซอร์อย่างเดียวเลยค่ะมีแผลโดนแทงทั้งตัวคุณผู้ชมดูสิหนุ่มถูกกระซวก 40 แผลดับปริศนาคาห้องแล้วศพก็เปลี่ยนสภาพไปแล้วน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่า2วันแล้วค่ะแล้วดูในห้องเนี่ยมันมีร่องรอยอะไรบ้างก็มีทั้งร่องรอยการต่อสู้การรื้อค้นทรัพย์สินต่างๆแล้วก็มีน้องหมาของคนตายอายุสัก4 เดือนโดนขังอยู่ในห้องน้ำตำรวจก็เก็บหลักฐานทั้งหมดนะคะแล้วก็ต้องส่งร่างไปชันสูตรนี่อุ้มน้องหมาออกมาแล้วนะคะ จากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ย ทราบข้อมูลว่านายปารุธผู้ตายเนี่ยนะคะก็มาเช่าห้องพักอยู่ที่เนี่ยได้เดือนกว่าๆก็มีการลักลอบขายกัญชาให้กับวัยรุ่นที่อยู่ในพื้นที่ทีนี้สาเหตุเบื้องต้นเนี่ยตำรวจก็ตั้งประเด็นพุ่งปมไปที่เรื่องของความขัดแย้งส่วนตัวแล้วตำรวจก็ต้องมีการเรียกสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องค่ะ โดยคนที่เจอศพคนแรกคือนายพงศธรพิมพ์สวรรค์บอกว่าผมอะไปที่ห้องเช่านี้ จะไปทวงบ้องกัญชาที่ตัวนายปารุธคนตายน่ะยืมไปแต่พอไปถึงปั๊บเนี่ยกลิ่นมันแรงจังอะทีแรกก็ก็คงเลี้ยงหมาแหละก็คงกลิ่นขี้หมาละมั้งแต่พอเดินตามกลิ่นไปอุ๊ยตกใจค่ะเพราะเจอศพเลยรีบแจ้งตำรวจเลยค่ะ
คนแรกเหรอ
ครับ
แล้วเรารู้จักกับน้องคนเสียชีวิตนานยัง
ประมาณเดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่งเราเข้าไปทำอะไรครับ
แล้วบ้องกัญชา
แถวบ้องกัญชา
ผมเข้าไปผมได้กลิ่นเลย แต่ผมนึกว่ากลิ่นขี้หมา
อืม
ผมก็เลยเดินไปหลังบ้านผมจะไปดู ว่าบ้องกัญชาผมอยู่ไหม
นี่ค่ะถามคนที่ไปเจอศพคนแรกแล้วใช่ไหมถามรุ่นพี่ของคนตายหน่อยค่ะนาย F อายุ30 ปีนาย F คนนี้เนี่ยนะเขาเคย จ้างให้มาทำงานที่ร้านกัญชาแต่ว่าทุกวันนี้ไม่ได้ทำแล้วนะคะ ก็บอกว่าถ้าย้อนไป14 มีนาสักประมาณ 6:10 น.มันมีแก๊งเงินกู้นะผู้ชาย2คนขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดตรงร้านกัญชาแล้วก็ถามหาเอ้ยปารุธอยู่ไหน จะทวงตังค์ที่ปารุตกู้ตังไป 15,000 แล้วก็เหมือนกับว่าตอนที่เขามาที่ร้านอ่ะเขาเลิกเสื้อให้ดูแล้วเจออะไรอ่ะเจออาวุธปืนทีนี้ตัวของนายเอฟเนี่ยตอบกลับไปบอกว่าอ๋อ ปารุตไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว แล้วเท่าที่สอบถามดูอ่ะก็รู้ว่ากลุ่มนี้ค่ะเขาเป็นแก๊งตีใหญ่ในพื้นที่ตัวเมืองนครสวรรค์ก็เลยเอ๊ะมันจะเกี่ยวข้องกับปมเรื่องของ เงินกู้หรือเปล่าแล้วนายปารุตเนี่ยอันนี้จากการสันนิษฐานนะคะนายปารุตเขาจะไปยุ่งเกี่ยวกับการพนันไหมแล้วก็ไปกู้เงินมาจากแก๊งตีใหญ่แล้วแก๊งตีใหญ่ก็ตามมาทวงเงินหรือเปล่านอกจากนี้เนี่ยในเอฟเขาก็สงสัยอีกคนนึงด้วย สงสัยใครอ่ะสงสัยอูแล้วอูคือใคร อูเป็นเพื่อนร่วมห้องกับปารุตนั่นแหละสนิทกันเพราะว่าหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยนะกลายเป็นว่าพอปารุตตายแล้วน่ะอูหายไปไหนอ่ะหายตัวไปแล้วลองฟังดูนะคะใน F ค่ะ
มีพวกแก๊งเงินกู้เข้ามาที่สาขาผมก็คือมาถามหาน้องว่า รู้จักปารุตไหมทีนี้ผมก็บอกว่าน้องผมไล่ออกไปนานแล้วแต่พอไปมาเจ้าเงินกู้เนี่ยเขาบอกว่าเจ้าเอิร์ธเนี่ยบอกว่าเป็นหุ้นส่วน แล้วก็กู้ไป 15,000 ก่อนที่ว่าเงินกู้จะออกเนี่ยผมถามว่า แก๊งไหนมันบอกว่าตีใหญ่ โต๊ะตีใหญ่
แต่แนวทางการสืบสวนนี่ตอนนี้ตำรวจก็ต้องไปไล่ดูโทรศัพท์มือถือของคนตายค่ะนายปารุตเนี่ยนะคะคุณผู้ชม17 มีนาคมเนี่ยตอน 3 ทุ่ม 17 นาทีอันเนี้ยพอไปดูปุ๊บอ้าวปารุตคุณผู้ชมเห็นที่วงไว้ไหมคะมีการทำธุรกรรมทางการเงินมีการโอนเงินในบัญชีตัวเองจากธนาคารหนึ่งไปธนาคารหนึ่งก็อันเนี้ยดำเนินการก่อนเสียชีวิตและตำรวจก็สันนิษฐานว่าคนที่มาก่อเหตุเนี่ยกับนายปารุตอาจจะสนิทสนมกับนายปารุตมากๆเพราะว่าที่ห้องเช่าเนี่ยต่อให้จะบอกว่าข้าวของเหมือนกับมีร่องรอยการต่อสู้มีการรื้อค้นทรัพย์สินก็ตามแต่มันไม่มีรอยงัดห้องเช่างั้นแปลว่าอะไรต้องสนิทสิต้องรู้จักกันสิถึงจะเข้าไปในห้องได้เลยหรืออาจจะเปิดประตูคนตายอาจจะเปิดประตูให้คนก่อเหตุเข้ามาดังนั้นก็เลยพุ่งเป้าไปที่กลุ่มที่คนที่เคยพักร่วมกันกับนายปารุตแล้วก็พอมาเจอข้อมูลว่านายอูเนี่ยเคยพักอยู่กับนายปารุตแล้วหลังจากเกิดเหตุนายอูหายตัวไปติดต่อไม่ได้เพราะฉะนั้นตอนนี้ตำรวจก็ต้องเร่งตามตัวนายอูนะคะมาตรวจสอบแล้วก็มาดูเรื่องความสัมพันธ์ดูว่ามีปมเหตุอะไรที่ก่อเหตุหรือเปล่านะคะ นอกจากนั้นนะคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยนะคะทางด้านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยก็มีการเรียกประชุมด้วยนะคะชุดสืบหาจุดเชื่อมโยงติดตามกล้องวงจรปิดตามเส้นทางสายหลักเพื่อหาคนร้ายที่มีการขับรถเข้าออกห้องเช่าของคนตายตอนนี้ตำรวจบอกค่ะถามตำรวจไปเพิ่มเติมตำรวจบอกว่าอ๋อตอนนี้รู้เบาะแสผู้ต้องสงสัยแล้วนะส่วนห้องเช่าตรงนี้เนี่ยห้องเช่าที่เกิดเหตุยังไม่ได้มีใครเข้าไปทำความสะอาดเก็บสิ่งของอะไรส่วนร่างของคนตายนายปารุษญาติก็ติดต่อรับศพไปประกอบพิธีตามศาสนาที่วัดไซใต้อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์แล้วนะคะ